คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี เหลือบไปเห็นหนังสือนิยายบนโต๊ะ หรือจะเอามารีวิว แต่คงต้องใช้เวลาอ่านใหม่หมดทั้งเล่ม แล้วเห็นหนังสือเล่มนี้ เลยคิดว่าน่าสนใจ ซื้อมาตั้งแต่ 15 กันยายน 2012 แต่อ่านไปได้แค่บทเดียว อาจเพราะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งต้องใช้สมาธิและความตั้งใจมากๆ ซึ่งจะเอาเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้มา 2-3 หน้า เพราะ ขี้เกียจ ก็เป็นคลิปที่ทำมาฆ่าเวลาและแก้เครียดเท่านั้น คนเขียนยกตัวอย่างทำไมถึงมีหนังสือเล่มนี้ โดยยกตัวอย่างร้านขนมปังและการว่ายน้ำ เขาเล่าถึงร้านขนมปังที่มีขนมปังที่ดีมากๆแห่งหนึ่งใน UK แต่พ่อครัวก็ปกปิดสูตรลับของเขา แม้แต่ลูกชายเขาที่ทำงานอยู่ในร้านเดียวกันก็ไม่ยอมบอก จนวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไป สูตรลับของเขาก็หายไปพร้อมกับชีวิตเขาด้วย ส่วนการว่ายน้ำ คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถหาซื้อหนังสือที่สอนการว่ายน้ำมาศึกษา พวกเทคนิคต่างๆ แต่การจะว่ายน้ำเป็นไม่ใช่แค่อ่านจากหนังสือเท่านั้น ต้องลงมือฝึกฝน เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย สองตัวอย่างนี้คือการเปรียบเทียบ แล้วหนังสือเล่มนี้สามารถสอนเราให้เป็น copywriter ที่ประสบความสำเร็จได้ไหม ถ้าเราไม่เคยเขียน copy มาก่อน ต่อให้ไม่เคยเขียน copy มาก่อน แต่เราเขียนหนังสือมาตั้งแต่เด็ก และอยู่ในโลกของภาษาและคำต่างๆ มาตลอดชีวิต